สวัสดีครับ PrePlay นะครับผมวันนี้พีจะมารีวิวกับเจ้า Tecno นะครับที่พีใช้งานมาเกือบเกือบหนึ่งเดือนแล้วเดี๋ยวพีจะขอรีวิวอย่างตรงไปตรงมาเลยครับในการใช้งานว่าตัวนี้ครับมันดีอย่างไรกับราคา rate ไม่เกิน หกพัน นะครับในการใช้งานพี่จะพูดถึงเรื่องกล้องก่อนนะครับเรื่องกล้องในตัวนี้พี่รู้สึกชอบมากเลยกล้องหน้าตัวนี้ครับรองรับสูงสุดอยู่ที่สามล้านพิกเซลรู้สึกว่าในการใช้งานของพีในการถ่ายนะครับสีสันของภาพถือว่าโอเคมากครับหมวด Beauty คือสีมันเก็บ contrast ของภาพคือดีมากอันนี้ skin tone น่ะพีชอบมากของเจ้า Tecno ตัวนี้ครับกล้องหน้าครับในการถ่ายวิดีโอก็ถ่ายได้สูงสุดคือ สอง เค สามสิบ เฟรมนะครับในการถ่ายถือว่า เอ ไอ ในการช่วยในการโฟกัสถือว่าโอเคมากในการใช้งานของพีรู้สึกว่าตัวนี้ครับ Tecno Spark สิบ Pro กับตัวนี้พีชอบมากเลยกล้องหน้าเวลาจับครับรู้สึกว่ามันเหมาะมันเบามันพอดีมากในการใช้งานแล้วก็กล้องหลังตัวนี้ มันดีมากจริงๆครับตัวนี้คือห้าสิบล้านพิกเซลเลยนะกับตัวนี้ที่พีใช้งานมานี่ครับกล้องเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็จะมีไฟแฟลช แอล อี ดี นะครับซึ่งมันดีไซน์แบบสวยงามจริงในการใช้งานนะครับเรื่องกล้องครับกล้องหลังถ่ายได้สูงสุดคือวิดีโอนะครับ สอง เค ตัว สามสิบ เฟรมแล้วก็ถ่ายหมวดสูงสุด เอ ไอ นะครับผมคาเมราอยู่ที่ ห้าสิบล้านพิกเซลนะครับมีหมวด Beauty หมวดต่างๆครับซึ่งมันโอเคมากในการใช้เห็นไหมว่าในการจับนะครับ auto focus ในการถ่ายตัว Portrait ถือว่าโอเคมากกับเรื่องกล้องนี่พีชอบมากครับหมวด Beauty ครับจะมีปรับนะครับปรับใบหน้าเราปรับตาเราปรับสีผิวเราซึ่งพีชอบมากนะครับในเรื่องในการใช้งานนะครับผมในเรื่อง body ก่อน body นะครับ body คือมันสวยจริงมันเป็น body แบบว่าเป็นออกแบบโดยใช้แบบมินิมอลครับแบบเรขาคณิตเห็นไหมนี่ ใช้เลขาคณิตในการออกแบบนะครับถือว่าโอเคมากคือความบางมันสวยงามมากชอบมากครับพอร์ตก็จะมีพอร์ตตัว สามจุดห้า พอร์ต Type C นะครับนี่ตัวนี้เป็นตัวนะครับที่พีชอบมากในการดีไซน์เป็นดีไซน์แบบแบบแบบเหลี่ยมๆแบบมินิมอลดีครับหน้าจอตัวนี้เป็นหน้าจอ หกจุดแปด นิ้ว refresh rate เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ถือว่าโอเคมากในการใช้งานนี่นี่ครับ คือมันดีไซน์แบบมันสวยจริง นี่ครับบอกเลยว่าดีไซน์สวยงามมาก มากจริงๆในการใช้งานกับตัวนี้ หน้าจอก็สู้แสงดีนะในการใช้งานตัวนี้ครับสเปคตัวนี้คือใช้ ซี พี ยู Helio จี แปดสิบแปด เล่นเกมนะครับผมในการปรับปรับกลางๆถือว่าได้เล่นครับพีเล่นตัวเห็นไหม พีใช้งานมาหนึ่งเดือนครับพีเล่น Genshin Impact พับ จี Mobile Free Fire Map นะครับแล้วก็ อาร์ วี นะครับแล้วก็ Call of Duty นะครับในการใช้งานถือว่าปรับกลางๆเล่นได้อย่างไหลลื่นนะครับในการทัชของหน้าจอฟิล์มมาจากโรงงานนะครับตัวนี้แถมนะครับผม ยู เอส บี สิบแปด วัตต์นะครับหัวชาร์จสายชาร์จไม่ให้เราซึ่งเราไม่ต้องไปซื้อเลยแล้วก็แถมตัวนี้ครับเป็นที่เราใช้งานครับก็คือเคสแถมให้ด้วยซึ่งไม่ได้กักครับบอกเลยว่า Tecno บริษัทที่ไม่ได้กักอันนี้พีขอชื่นชมเลยครับ ซื้ออะไรมาเราไม่ต้องไปซื้อเพิ่มครับ มีฟิล์ม มีเคส มีหัวชาร์จ มีสายชาร์จ ตัวนี้รองรับ fast charge สิบแปด วัตต์นะครับ แล้วก็ตัวนี้รองรับนะครับผมแบตเตอรี่ตัวนี้สูงสุดก็คือสามารถจุได้ถึง ห้าพัน แอมป์ครับ ถือว่า ห้าพัน มิลลิแอมป์ตัวนี้ถือว่าในการจุแบตเตอรี่ทั้งวันครับเหลือๆมากในการใช้งานครับ นี่ครับเห็นไหมว่าพี่เล่น Facebook เล่น ไอ จี เล่น Twitter เล่น TikTok นะครับ เล่นเกมทั้งวันเหลือๆครับ ฟังเพลงนะครับ ตัวนี้ Netflix เป็น แอล หนึ่ง เลยนะครับผมดู Netflix ได้เป็น High Def ขึ้นไปถือว่าโอเคมากในการใช้งานนะ บอกเลยว่าตัวนี้เป็นสมาร์ทโฟนที่ใช้งานมา หนึ่ง เดือน รู้สึกว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากกับที่เราจ่ายไปใน rate ราคาไม่เกิน หกพัน ครับ ในการใช้งาน นี่ บอกเลยว่าเป็นสมาร์ทโฟนที่ใช้งานแบตอึดจริง เรื่องแบตนี้ พี่ confirm เลยว่า ห้าพัน มิลลิแอมป์ตัวนี้แบตอึดจริงและ fast charge ตัวนี้ สิบแปด วัตต์ ถือว่าชาร์จเร็วนะ ในการใช้งานตัวนี้นะครับ นี่ ใช้งานมาครับ ก็ประทับใจในเรื่องการใช้งานกล้อง กล้องหน้ากล้องหลังนี้พีขอประทับใจมากเลย ในการใช้งานเล่นเกมนี่ปรับกลางๆนะที่พี่บอกเลยครับ ปรับกลางๆในการใช้งาน ตัวนี้ครับผมมีแอปในการโคลนแอปด้วยนะ เราก็ไปที่การตั้งค่านะครับผมตัวนี้เนี่ยมันจะมีในการตั้งค่าของมันนะครับ อยู่ที่ตรงที่เป็นฟังก์ชันพิเศษนะครับ ก็จะมีหมวดนะครับที่เป็นหมวดนี่พี่ชอบมากหมวดที่เป็น Windows ครับ เรากด สาม นิ้วลากครับ เช่น พีเข้า Google Chrome นะครับ แล้ว พี สาม นิ้วลากปุ๊บ นี่ครับ มันก็จะเป็นหมวด pop up ขึ้นมา แล้วก็สามารถเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาได้ครับ ซึ่งมันตอบโจทย์พีมากในการใช้งานกับตัวนี้นะครับ ซึ่งก็ประทับใจสุดๆครับในการใช้งานตัวนี้ แล้วก็หมวดพิเศษนะครับ ก็จะมีอีกนะ มีการใช้งานนะครับผมตัวโคลนแอป โคลนแอปตัวนี้เป็นการโคลนแอป Messenger โคลนแอป Facebook นะครับ ก็เห็นไหมครับ มันจะมีนะครับนี่ฟังก์ชันนะครับผมแอปแฟดนี่พี่ก็โคลนแอปมาครับ Facebook พี่ก็เล่น สอง อันถือว่าโอเคมากเลย ก็ประสานเหิมจังครับ ตัวนี้แรมแปดนะครับ ตัวนี้เพิ่มอีก แปด นะครับผมเอาลองมาเพิ่มอีก แปด ซึ่งมันโอเคมากเลยในการใช้งานตัวนี้ ซึ่งเอาตรงนะเพิ่มแรมมันก็เรื่องจริงนะในการใช้งาน บางคนว่าเพิ่มแรมตัวเอาเรามาเพิ่มมันไม่เลื่อนแต่จริงๆนะพี่ใช้งานมาถือว่าเลื่อนเห็นไหมครับ ตัวนี้ครับผมใช้ Android เป็น Android เวอร์ชันสิบสาม นะครับ ซึ่งเป็นตัวล่าสุดในการปล่อยมาของ Tecno ถือว่าโอเคมากครับ นี่ครับ กล้องหน้า สามสอง ล้าน กล้องหลังเป็น Dual Camera นะครับ อยู่ที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซลนะครับ รอมตัวนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิกครับ แรม แปด จิก บวกเพิ่มอีก แปด จิก รวมเป็น สิบหก จิกนะครับ หน้าจอเป็น Full เอช ดี Plus นะครับ ตัวนี้ถือว่าโอเคมาก เป็น HiOS บอกเลยว่าเป็นตัวสมาร์ทโฟนที่พีชอบมาก นี่มันสวยจริงครับ เห็นไหมในการจับดีไซน์ ซึ่งมันกินขาดเรียบหรูครับ บอกเลยว่าใช้งานมาเกือบเกือบหนึ่งเดือน เพื่อนๆบางหลังบางคนถามพี่ว่า เอ๊ะใช้อะไรอ่ะทำไมโทสามสี่ใช้อะไรอ่ะทำไมสมาร์ทโฟนตัวนี้มันสวยงาม พี่บอกว่าพี่ใช้ตัว Tecno Spark สิบ Pro ซึ่งดีไซน์มันสวยงามจริงนะ เอาตรงนี่ ชอบมาก บอกเลยใช้งานมา หนึ่ง เดือนก็รู้สึกประทับใจครับ ส่วนง่ายๆครับที่พีใช้งานมา หนึ่ง เดือนครับ ในเรื่องเล่นเกมเล่นเกมนี่พีให้ผ่านเลยครับ ปรับกลางๆอย่าปรับสูงสุดแล้วกัน ตัวนี้ครับจริงๆ ปรับสูงสุดก็ได้ครับ อาร์ วี คีปรับสูงสุดเล่นได้อย่างไหลลื่นครับไม่มีปัญหา ปรับกลางๆถือว่าโอเคมากประหยัดแบตครับ แบตตัวนี้ ห้าพัน มิลลิแอมป์ถือว่าในการใช้งานพวกเล่น Facebook เล่น ไอ จี ทั้งวันถือว่าเหลือๆครับ ฟังเพลงลำโพงตัวนี้ หนึ่ง ตัวก็ยังเหลือๆมาก ที่สำคัญครับ มันเชื่อมต่อผ่านรูหูฟัง สามจุดห้า ได้สบายๆครับ พอร์ต Type C Fast Charge สิบแปด วัตต์ แบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ใช้งานเหลือๆมากในการใช้งานครับ กล้องหน้าพีชอบมากเลยกล้องหน้าถ่ายโหมด Beauty ถ่ายต่างๆครับ กล้องหน้า สอง เค สามสิบ เฟรมนะครับผมในการถ่ายวิดีโอ กล้องหลังก็เหมือนกันครับ ถ่ายโฟกัสคือ Portrait คือดีมาก ปรับหน้าเราหน้าชัดหลังเบลอคือดีมาก และมันเกลี่ยสีของหน้าเราถือว่าโอเคมากครับสำหรับตัวนี้สำหรับวันนี้ PrePlay ขอจบคลิปนะครับผมในการรีวิวตัวนี้ Tecno Spark สิบ Pro ในการใช้งาน หนึ่ง เดือนเป็นไงบ้างสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ